อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็จะมา get ready ให้ทุกคนดูนะคะ เคยมีเมนต์เขียนมาถามว่า เอ้ยใช้สกินแคร์อะไรบ้างนู่นนี่นั่น วันนี้ก็จะแบบ mini mini skincare มาให้ดู คือไม่ได้มีอะไรเวอร์วังทุกคน แค่จะมาแบบว่า get ready with me ให้ทุกคนดูนะคะ หน้าสดไปเลย ก็ มา นอนค้างกับที่ทำงานคืนนึงค่ะ ที่โรงแรม โรงแรมอยู่ข้างที่ทำงาน เดินมา5 นาที ค้างทำไมเอ่ย เดินกลับบ้านไป15 นาที มาทำไมเอ่ยเพื่อนที่ทำงานก็บอกว่า Tanyab เธอไม่มีลูกเธอไม่เข้าใจหรอก ก็คือเพื่อนที่ทำงานหนีลูกมานะคะ อ่ะลืมแนะนำ ฉันก็ใช้นี้มันคือ น้ำตบนะคะของญี่ปุ่น ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ต่อด้วย Eye Cream Number 7 ซึ่ง จะบอกว่า วิธีการเลือกครีมแต่ละอย่างของดิฉันก็คือ ไม่มีกฎอะไรทั้งสิ้น เน้น ชุ่มชื้น เน้นลบริ้วรอยจบ คือถามว่าดูส่วนผสมอะไรไหมดูไม่เป็น เห็นว่าอ่ะเขา lifting ริ้วรอยเขา เน้นความชุ่มชื้นจบละ นี่นะคะ แล้วก็ ทายังไง ทาวิธีไหน ทาขึ้นทาลงไม่รู้ ไปเลยรัวๆ ต่อมา ซื้อเซรั่มอันนี้มานะคะ ชื่อว่า Lumini something ช่วยเรื่องริ้วรอยเหมือนกัน ซื้อมาครั้งแรกตอนบินที่สนามบินล่าสุด ก็เลยเอ้ย ซื้อมาลองหน่อย ถามว่าจะเติมไหม คิดว่าไม่เติม เพราะว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ให้มันหมดหมดไปละ เสร็จแล้วนะคะก็ ต่อด้วยครีม Day Cream นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระปุกของ Night Cream ของ Biotherm นะคะ แต่ว่า เติม Day Cream มาด้วย เพราะว่าไม่มีกระปุกใส่ กระปุก Day Cream ที่บ้านมันอันใหญ่นะคะ ก็เลยต้องแบ่งใส่ไอ้กระปุกนี้มา และ Day Cream ที่บ้านยี่ห้ออะไรจำไม่ได้จ้ะ ไปต่อ ก็ทา Day Cream นะคะ Day Cream ที่บ้านอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบว่า มันเป็น feel เวชสำอางอะทุกคน เป็นกระปุกใหญ่ๆกับแป๊บปั๊มเอา จำชื่อไม่ได้อะ ขออนุญาตทาครีม เนี่ยทุกคนถ้าทุกคนสังเกตฉันก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก ฉันก็นวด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 เข้าไปนะคะ เอาฉันจะนวดอีกนานไหมเนี่ย ตอนแรกก็จะทำแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลงคลิปแบบ ไม่ตัดต่อเลยนะคะ ถ้าไม่ตัดต่อนี่กี่ร้อยนาทีเนี่ย ถามว่าไม่ตัดต่อนี่คืออัดกี่ร้อยนาที อ่ะ แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดนี่ก็คือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่า มันก็คือครีมกันแดดเนาะ มันไม่มีสีไม่มีรองพื้นอะไร แล้วก็เป็นคนไม่ทารองพื้นนะคะ แต่ว่าเป็นคนทาครีมกันแดดทุกวัน เพราะว่า ถึงจะนอร์เวย์ไม่ค่อยมีแดดอะไรเงี้ย แต่ว่าเรานั่งหน้าคอมทุกวันทุกคน มันมีแสงอะไรออกมาอะไรเงี้ย ก็ทา เป็นคนทาครีมกันแดดทุกวัน อยู่แล้ว มาเป็นแบบหลายปีแล้วอะไม่รู้ไปฟังที่ไหนมาเขาบอกว่า ถึงไม่มีแดดก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าแสงไฟในห้องแสง จอคอมนู่นนี่นั่นมันทำลายผิว ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยไหม แล้วฉันก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ แบบรวดเร็ว แบบไม่ได้แกล้งว่าเร็วด้วย ถ้าไปทำงานอะแต่งแค่นี้เลย โปะโปะโปะอ่ะ อันนี้คอนซีลเลอร์นะคะ ลืมบอกยี่ห้อ ของอนาตาเซีย ฉันมีฟองน้ำไว้แบบตบคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย แต่ฉันก็ไม่ใช้หรอก ฉันก็โปะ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 ไป เธอจะได้สาระอะไรจากคลิปนี้ไหมเนี่ย อ่ะ ฉันก็โปะ เพราะว่าไปเที่ยวงานมันจะสวยอะไรมากทุกคนเข้าใจปะ มันก็เจอแต่เพื่อนเดิมๆ คนเดิมๆ เขาก็เห็นเราทุกวัน อ่ะ ฉันก็ไม่ได้รอให้มันแห้งมากนะ ฉันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะว่าฉันทาบางมากไงทุกคนเห็นปะ แล้วก็ถ้าวันไหนอารมณ์ดีฉันก็จะทาคนนี้ด้วย คนนี้คือ Etude คอนซีลเลอร์นะคะ ชีจะขาวมากๆ พอชีขาวมากๆเนี่ย คือเรื่องของเรื่องตอนไปเกาหลีเว้ย กระเป๋าหาย หมายถึงว่ากระเป๋าเดินทางมันยังไม่มา ฉันก็เลยต้องไปซื้อเครื่องสำอางสำรอง เนี่ยคือดำที่สุดของเขาละ ก็คือต้องไปซื้อมาแล้วตอนเวลาไปเที่ยว ฉันก็ตัวดำเพราะแต่ว่าฉันชอบอาบแดด ฉันก็ได้เนี้ยมาขาวสุดแล้วก็ใช้ไม่หมดสักทีเพราะว่ามันไม่ตรงกับสีผิวฉัน แต่ฉันเอาไว้แบบว่าจุดทีละจุดแล้วก็ tone up ขึ้นมานิดนึงนะคะ จุดแบบใต้ตาตึ๊บตึ๊บแล้วก็แค่นี้เลย เธอตอนแรกฉันจะไปออกกำลังกายไป เอาชุดออกกำลังกายอะไรมาซะดิบดี สรุปตื่นสาย แล้วตื่นมาก็อยากสระผมอะไรเงี้ย ก็เพิ่งสระผมไดร์ผมกว่าจะทำอะไรเสร็จ ไม่ต้องไปแล้วออกกำลังกาย นี่ก็จะ8 โมงแล้วนะคะ ประชุมที่ทำงานอีกทีตอน9 โมง แต่โชคดีที่แบบเดิน5 นาทีก็ถึงไง อ่ะ เสร็จละ คอนซีลเลอร์ใต้ตา เสร็จแล้วก็จะใช้ blush on ของ NARS นะคะ ทุกคนเห็นจะถึงแบบเกือบครึ่งกระเป๋าเครื่องสำอางแล้ว เพราะว่าเป็นคนไม่ได้มีเครื่องสำอางเยอะเข้าใจไหมทุกคน มีคอนซีลเลอร์2ตัวเมื่อกี้ มีอีนี่ ซึ่งใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ไปกันต่อ อ่ะแล้วฉันก็ปัดแบบไม่มีอารยธรรมนะคะ ฉันก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดฉันก็ แดงแดงไป ชอบใช้สีนี้ เพราะมันเข้มสุด สีอื่นมันแปดอะทุกคน เนี่ยเสร็จละ แล้วก็ชอบแบบถูๆตรงกลางจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปื๊ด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 เสร็จละ มันจะไปจริงจังอะไรมากเข้าใจปะ มันเท่ากันไหมเนี่ย ขออีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ต่อด้วยมาสคาร่านะคะ ตอนแรกคิดว่าจะอัดไม่ถึง10 นาทีสรุป ตืดหมดเวลาละเธอแล้วฉันก็ดัดขนตาก่อน ดัดขนตา ดัดขนตาก็ไม่กล้าพูดอีก ประมาณนี้ทุกคน ทั้งกระเป๋าเครื่องสำอางหมดละ นี่เป็นอายแชโดว์ของ NARS เหมือนกันนะคะ มีแค่นี้เลย แล้วฉันมีอายแชโดว์ตลับเดียวถ้วน สีที่ชอบใช้มากที่สุดก็เป็นสีสามรางเนี่ย สีข้างบนไม่ค่อยใช้หรอก แล้วก็ใช้ไม่หมดสักทีเหมือนกัน ฉันมีอายแชโดว์ตลับเดียว มี blush on ตลับเดียว แล้วก็มาสคาร่า คอนซีลเลอร์ อายไลเนอร์จบละ เสร็จแล้วก็ขออนุญาตทามาสคาร่านะคะ เธอฉันเป็นคนทาไม่มีหลักการนะเข้าใจปะ ฉันก็จะ พยายาม ปัดแล้วก็ดึงออกอย่างเงี้ย ไม่ให้มันมุมเข้าเพราะขนตา มันตีกันทุกคนขนตามันเลี้ยวไปเลี้ยวมา แล้วก็ทาแบบปืดปืดไปเลยนะคะ เพราะว่า มันเลอะเดี๋ยวก็เอา cotton bud เช็ดเอา ลืมแนะนำ มาสคาร่านะคะ อันนี้ของเกาหลีหรือของญี่ปุ่นเนี่ย ใช้แต่ตัวนี้มาแบบ เกือบ10 ปีแล้วเหมือนกัน ไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่า ถูกใจแล้วอะใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันแบบตาเป็นแพนด้า แล้วก็ไม่ชอบใช้ยี่ห้อที่มันเป็นกันนงกันน้ำอะไรนะคะ เพราะว่ากว่าจะเช็ดกว่าจะล้างอะไรเสร็จไม่ได้นอนกันพอดี ก็ใช้ยี่ห้อนี้ล้างออกง่ายดี เธอแล้วตอนปลายปีฉันจะไปไทยใช่ไหมอย่างที่บอก ฉันไปจีน 5 วัน จะไปปักกิ่ง จะไปกำแพงเมืองจีน เสร็จแล้วฉันก็จะไปเวียดนาม เสร็จแล้วฉันก็จะไปไทย อีดอก10 กว่าวัน ไป3ประเทศงงมาก น่าจะได้เจอครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าจีนกับเวียดนามก็ ไปกับแฟนแค่2 คน เสร็จแล้วฉันก็จะเอา cotton bud มาเช็ดตรงที่มันเลอะๆ ขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่งอะ เสร็จแล้วทุกคน แต่งหน้าไปทำงานฉบับ Tanyabr ซึ่ง มันก็ธรรมดามากๆเลยทุกคน ไม่ได้มีอะไรเวอร์วัง ประมาณนี้แล้วบางทีอะถ้าขนตามันตีกันเว้ย trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าขนตามันตีกันอะฉันจะมีแปรงอันนี้เอาไว้แบบว่า จัดระบบขนตานิดหน่อย ซึ่งแปรงอันนี้ก็คือ ซื้อมาประมาณ100ด้าม จากตอนที่ต้นปีจ้ะฉันไปเรียน ดัดขนตามา ฉันไปเรียนดัดขนตาแบบถาวรมา เป็นแบบว่า eyelash lifting something กะว่าจะมาทำเป็นรายได้เสริมนู่นนี่นั่น สรุป ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลา คือจะมีเวลาที่ไหนมาทำวะ เช้ามาไปออกกำลังกาย กลางวันทั้งวันไปทำงาน กลับบ้านมาทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ตุยแล้วอะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปปาร์ตี้จะเอาเวลาที่ไหนมาทำ ก็เลยเสียเงินค่าเรียนไปฟรีนะคะ เรื่องของเรื่อง อยากจะขยันแต่ไม่มีเวลา ประมาณนี้ทุกคนตัวไปแต่งตัวแล้วก็ไปกิน breakfast ก่อนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย